เจอกันอีกแล้วครับกับแถว2ส่องเกมประจำวันพุธที่ 16 เมษายนครับ ก็จบลงไปแล้วครับกับเทศกาลสงกรานต์ครับวันนี้ก็วันหวยออกครับลุ้นกันต่อเลยครับใครที่ถูกหวยก็ยินดีด้วยครับวันนี้ใครที่ไม่ถูกหวยครับก็วันนี้มีฟุตบอลให้ลุ้นให้เชียร์กันอีก5คู่ครับวันนี้เบาๆครับมันจะคล้ายๆกับเมื่อวานครับบอลช่วงนี้ต้องบอกว่าเตะกันน้อยเหลือเกินครับแต่ยังมีรายการที่น่าสนใจอยู่ครับอย่างแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดที่2จะได้รู้กันครับว่าใครจะผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายและก็พรีเมียร์ลีกอีก1คู่ครับเป็นนัดตกค้างระหว่างนิวคาสเซิลเจอกับคริสตัลพาเลซครับต้องบอกว่าน่าดูน่าชมครับสำหรับ3คู่นี้ครับส่วนอีก2คู่ก็เป็นบอลถ้วยของรัสเซียครับก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับ คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กพบกับ เอฟเค รอสตอฟคู่นี้เตะกันเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราฟุตบอลถ้วยของรัสเซียครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านถล่มคาสโนดาไป4-1ในฟุตบอลลีกของรัสเซียส่วนฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่าง เอฟเค รอสตอฟนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับอามัดสกอตนี่2-1คู่นี้เจอกันนัดล่าสุด เป็นเซนิตครับที่บุกไปชนะลอสตอฟได้1-0ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่ง เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับเราจะคุ้นหูชื่อนี้กันพอสมควรครับจัดว่าเป็นทีมที่เป็นขาประจำครับในฟุตบอลยุโรปครับช่วง ก่อนที่รัสเซียครับจะมีสงครามครับต้องบอกว่าเป็นเจ้าประจำครับเคยเป็น อดีตทีมเศรษฐีทีมหนึ่งครับเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ เคยบ้าซื้อนักเตะแพงๆครับอยู่หลายคนครับก็ต้องบอกว่ารัสเซียครับพวกเขาโดนแบนจากยูฟ่าครับเราเลยไม่ค่อยเห็นเลยครับทีมพวกนี้หลังๆครับแต่เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเป็นทีมชั้นนำของรัสเซียครับแล้วตอนนี้พวกเขาก็ทำผลงานเกาะกลุ่มหัวตารางครับในลีกรัสเซียด้วยครับตอนนี้พวกเขาอันดับ2ของตารางคะแนนครับมีลุ้นแชมป์อยู่ครับวันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยครับเจอกับลอสตอฟก็ต้องบอกว่า ฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีครับหนักไปทางแพ้เลยครับลอสตอฟครับอาจจะมีชนะบ้างครับแต่ส่วนใหญ่แพ้เลยครับตั้งแต่ ลอสตอฟครับขึ้นคศใหม่มานะครับขึ้นปีใหม่มาพวกเขาผลงานไม่ค่อยดีครับก่อนที่จะขึ้นปีใหม่มาโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับ ฟอร์มนี้แบบโอ้โหชนะรวดตลอดครับแต่ ตั้งแต่มกราครับจนถึงตอนนี้ครับกลางเมษาโอ้โห พวกเขาฟอร์มไม่ดีเลยครับต้องบอกว่าหนักไปทางแพ้ครับวันนี้ครับแน่นอนครับเป็นรองเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเจ้าบ้านครับที่เป็นต่อเกือบช่วงตัวครับบางราคาก็เป็นต่อ1ช่วงตัวเลยครับแน่นอนเปิดมาอย่างนี้มันดูไม่ยากเลยครับยังไงก็ต้องไปเซนิตอยู่แล้วครับเซนิตฟอร์มก็ดูดีกว่าครับนักเตะก็ดีกว่าครับเล่นในบ้านของตัวเองด้วยครับ ต้องบอกว่าเพิ่ง โอ้โห10 นัดนะครับเพิ่งสะดุดแพ้แค่นัดเดียวครับล่าสุดของพวกเขาครับเซนิตครับเป็นการแพ้ในเล่นเป็นทีมเยือนครับแต่ถ้าอยู่ในบ้านของตัวเองโอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับเซนิตทีมนี้เล่นในบ้านดีครับเล่นในบ้านเหนียวแน่นครับนัดล่าสุดก็ถล่มคู่แข่งไปเละเทะครับวันนี้คงไม่รอดครับถึงแม้จะเป็นบอลถ้วยเซนิตอาจจะมีปรับเปลี่ยนนักเตะบางคนครับแต่ยังไงก็เป็นต่อ FK รอสตอฟทีมเยือนพอสมควรครับอยู่ที่พวกเขาครับวันนี้จะกี่ตุงเท่านั้นเองครับจะกี่เม็ดเท่านั้นเองครับในบ้านปิดประตูแพ้ได้เลยครับเซนิตครับ คู่นี้ซื้อใจไปที่เกมลูกของเซนิตครับขอให้วันนี้ครับ จบเป็นสกอร์ครับตรงขอให้เป็นตุงครับตรงขอให้เป็นสกอร์ครับคู่นี้ยืนพื้นไว้ครับต่อเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่2ของวันนี้ครับยังอยู่ในรัสเซียครับฟุตบอลถ้วยของรัสเซียเป็นการเจอกันระหว่าง ดินาโมมอสโกพบกับ ซีเอสเคเอมอสโกครับคู่นี้เตะกันเวลา เที่ยงคืนครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับดินาโมมอสโกเจ้าบ้านวันนี้นัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับ โนวาโกลอตไป1-1ครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่าง CSK มอสโกครับนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะ โอเลนเบิร์ก2-0 คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็น CSK มอสโกเปิดบ้านชนะดินาโมมอสโกไป3-1 คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นดินาโมมอสโกเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับ ทั้ง2ทีมครับต้องบอกว่าวันนี้สุดมันแน่นอนถึงแม้จะเป็นฟุตบอลถ้วยก็ตามครับเป็นดาร์บี้แมตช์ของกรุงมอสโกครับที่5ครับและที่4ครับถ้าในฟุตบอลลีกครับต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเหลือเกินครับคู่นี้ครับ ฟุตบอลถ้วยวันนี้ ยังไงก็ต้องเอาครับถึงแม้จะไม่ใช่เป็นฟุตบอลลีกมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของกรุงมอสโกครับทั้ง2ทีมจัดว่าเป็นทีมใหญ่ของกรุงมอสโกด้วยกันทั้งคู่เจอกันเมื่อไหร่ครับเตะกันโอ้โห หูดับตับไหมเลยครับเตะกันไม่รู้จะโอ้โหใบเหลืองใบแดงปิวว่อนนะคู่เนี้ยถ้าเทียบกันฟอร์มตอนนี้แล้ว ฝั่งเจ้าบ้านดินาโมมอสโกไม่ค่อยดีเท่าไหร่5นัดล่าสุดของพวกเขาแพ้ไปถึง3นัดครับ วันนี้เล่นในบ้านของตัวเองก็ไม่ได้เป็นต่อไม่ได้เหนือกว่า CSK มอสโกทีมเยือนเท่าไหร่ครับ โอ้โห CSK มอสโกครับทีมเยือนครับตอนนี้พวกเขาครับ 7 นัดติดต่อกันครับที่ชนะคู่แข่งครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆอะครับร้ายกาจจริงๆครับและ 11 นัดล่าสุดของพวกเขาไม่แพ้ใครด้วยครับแต่ที่สำคัญประเด็นหลักคือ 7 นัดล่าสุดนะครับคือชนะคู่แข่งหมดเลยครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นทีมจอมทำเงินนะครับ CSKA มอสโกครับวันนี้ตัวผมดูแล้วมองแล้วพวกเขาไม่แพ้ดินาโมมอสโกครับ ดินาโมมอสโกครับโอ้โหแค่ได้เปรียบตรงที่เล่นบ้านของตัวเองเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรเหนือกว่าทีมเยือนอย่าง CSK มอสโกครับบอลคู่นี้ขอวิเคราะห์ตามฟอร์มแล้วกันครับมองไปที่ทีมเยือนอย่าง CSKA มอสโกพวกเขาฟอร์มดีกว่าดูดีกว่าครับ เรื่องขวัญกำลังใจและโมเมนตัมพวกเขาไม่ต้องพูดถึงอยู่ที่พวกเขาเต็มๆครับวันนี้ดาร์บี้แมตช์สุดมันแน่นอนครับแต่ผมมองแล้วน่าจะเป็นฝั่งทีมเยือนอย่าง CSKA มอสโกมีผลการแข่งขันที่ดีกว่าครับคู่นี้ผมมองทีมเยือน CSKA มอสโกไม่แพ้ครับวิเคราะห์ตามฟอร์มขอเลือกทีมที่ฟอร์มกำลังดีอย่างทีมเยือน CSKA มอสโกครับลองที่ราคาปอปาครับ คู่ที่ 3 ของวันนี้ครับเรามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการเจอกันระหว่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลพบกับคริสตัลพาเลซคู่นี้ 1:30 ตามเวลาบ้านเราครับนิวคาสเซิลเจ้าบ้านครับฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนัดล่าสุดถล่มแมนยูไป4-1ตอนนี้พวกเขาอันดับ 4 ของตารางคะแนน 31 นัดที่ผ่านมา 56 คะแนนฝั่งคริสตัลพาเลซทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับแมนซิตี้5-2ตอนนี้อันดับ 12 ของตารางคะแนน 31 นัดที่ผ่านมา 43 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 1-1 ที่บ้านของคริสตัลพาเลซ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นแน่นอนครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นิวคาสเซิลครับต้องบอกว่าร้อนแรงเหลือเกินครับตั้งแต่น็อกลิเวอร์พูลในคาราบาวครับมา3นัดล่าสุดในฟุตบอลลีกพวกเขาชนะคู่แข่งมาติดต่อกันและ3นัดครับและพวกเขาครับไม่แพ้ใครมา6นัดติดต่อกันด้วยครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาที่ชนะคู่แข่งได้กินราคาทุกนัดเลยครับโอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับฟอร์มโดยรวมถือว่าดีแล้วตอนนี้ครับคะแนนห่างจากอันดับ3 Nottingham Forest อยู่แค่1คะแนนและแข่งน้อยกว่า1นัดถ้าวันนี้พวกเขาเก็บแต้มได้หรือมี3คะแนนพวกเขาจะ มีสิทธิ์แซง Nottingham Forest ขึ้นไปอยู่อันดับ3ครับหลังจากที่ได้แชมป์คาราบาวครับมาพวกเขาไม่ต้องดูเป้าหมายอื่นใดครับคือรักษาอันดับ ให้ได้ครับอันดับ3ถึงอันดับ5นะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเพื่อที่จะไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าคือเป้าหมายหลักเป้าหมายใหญ่ๆของพวกเขาครับ แล้ว ทำอะไรมันก็ดูดีไปหมดครับนิวคาสเซิลช่วงนี้ครับเจอกับใครไม่ว่าจะเจอใครหน้าไหนครับพวกเขาเดินหน้าบุกอย่างเดียวเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับ อย่างนัดล่าสุดที่เจอกับแมนยูโอ้โหแมนยูแทบจะไปไม่เป็นครับถึงแม้จะโดนตามตีเสมอแต่ครึ่งหลังปุ๊บนิวคาสเซิลโอ้โหพายุเกมรุกบุกโหมกระหน่ำใส่แมนยูครับวันนี้ไม่ต้องกลัวครับคริสตัลพาเลซยังไงก็เจอแบบนั้นแน่นอนครับคริสตัลพาเลซครับต้องบอกว่าฟอร์ม ดีขึ้นมาพักหนึ่งครับโอ้คะแนนกระเตื้องขึ้นมาเยอะพอสมควรครับจากช่วงต้นฤดูกาล กลางฤดูกาลที่ฟอร์มไม่ค่อยดีครับฟอร์มของพวกเขาครับก่อนที่จะมาแพ้แมนซิตี้นัดล่าสุดเนี่ยครับพวกเขา ไม่แพ้ใครมา8นัดติดต่อกันครับชนะถึง7นัดเสมอ1นัดครับก่อนที่จะไปสะดุดกับแมนซิตี้นัดล่าสุดนะครับต้องบอกว่าครึ่งแรกพวกเขาทำได้ดีจริงๆครับคริสตัลพาเลซวันนั้นที่เจอกับแมนซิตี้ครับ พวกเขา นำก่อนครับ 2-0 ครับแต่โดนแมนซิตี้โอ้โห กดทีเดียว5เม็ดรวดเลยครับวันนั้นต้องบอกว่าเกมรุกของพวกเขาโคตรดีเลยครับคริสตัลพาเลซแต่มันจบไม่ลงจริงๆครับมันอยู่ที่จังหวะสุดท้ายของพวกเขาไม่คมพอครับวันนี้รูปเกมครับจะวัดกันที่ ใครครับคู่เนี่ยจบสกอร์ได้ดีกว่ากันครับแต่แน่นอนครับรูปเกมไอการครองบอลไอการเข้าทำแน่นอนจะเป็นนิวคาสเซิลครับที่จะมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลและโอกาสเข้าทำมากกว่าคริสตัลพาเลซแน่นอนครับคริสตัลพาเลซพวกเขาจะใช้จังหวะฉาบฉวยและจังหวะสวนกลับครับลูก counter attack ที่พวกเขาถนัดครับเล่นงานนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลเองก็รู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่าจะต้องเจออะไรครับบุกเพลินๆครับมีสิทธิ์โดนยิงประตูได้ครับเหมือนนัดล่าสุดนะพวกเขาครับพยายามจะตามหาเม็ด2จากแมนยูครับแต่โดนแมนยูสวนตุงเดียวโอ้โหเสมอเลยครับจนได้ โอ้โหมาเร่งครึ่งหลังครับจนมาได้ครึ่งหลังเนี่ยครับถ้าเร่ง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 แล้วพวกเขาก็ทำได้ครับนิวคาสเซิลตอนนี้ต้องบอกว่าจัดเป็นทีมที่ ไม่ธรรมดาครับตอนนี้ครับผมมองฟอร์มของพวกเขาการเล่นเหนือกว่าเชลซีเหนือกว่าแมนซิตี้ครับตัวเนี้ยเหนือกว่าฟอเรสต์ครับที่มีอันดับคะแนนใกล้เคียงกันตอนนี้ที่แย่งพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ผมมองครับนิวคาสเซิลจะร้อนแรงต่อเนื่องร้อนแรงยาวๆเลยครับโอ้โหนัดล่าสุดเล่นในบ้านแมนยูยังโดนไป4ครับแล้วคริสตัลพาเลซนัดล่าสุดโดนไป5ครับวันนี้นิวคาสเซิลจะยิงเท่าไหร่เท่านั้นเองครับตัวผมมั่นใจนิวคาสเซิลในบ้านไม่แพ้อยู่ที่พวกเขาเกมรุกถ้า ทำได้ดีเหมือนนัดที่ผ่านมาวันนี้คริสตัลพาเลซไม่มีแต้มกลับบ้านแน่นอนครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อนิวคาสเซิลเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับ เรามาถึงคู่ที่4ของวันนี้ครับบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้เลยครับเป็นการเจอกันระหว่างเรอัลมาดริดพบกับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับคู่นี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดแรกตี 2ตรงตามเวลาบ้านเราครับเรอัลมาดริดครับนัดล่าสุดของพวกเขาเล่นในลาลิก้าของสเปนบุกไปเฉือนชนะเลกาเนส1-0ฝั่งอาร์เซนอลครับนัดล่าสุดเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป 1-1 ครับที่บ้านของตัวเองคู่นี้เจอกันนัดแรกครับอย่างที่ทราบครับเป็นอาร์เซนอลที่ ชนะเรอัลมาดริดมาก่อนครับ3-0วันนี้กุมความได้เปรียบมาพอสมควร ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเรอัลมาดริดเจ้าบ้านครับราชันชุดขาวต่อที่ราคาครึ่งครอบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกถ้วนๆ3ลูกพอดีเป๊ะครับ เงื่อนไขของการเข้ารอบของเรอัลมาดริดเจ้าบ้านวันนี้ต้องชนะ3เม็ดขึ้นไปครับจึงจะมีโอกาสเข้ารอบครับถ้าชนะ4เม็ดขึ้นไป เข้ารอบทันทีครับภายใน90นาทีถ้าชนะ4เม็ดนะครับแต่ถ้าชนะ3เม็ดต้องไปต่อเวลาครับชนะ1เม็ดชนะ2เม็ดตกรอบครับตามไม่ทันครับเงื่อนไขของพวกเขาเรอัลมาดริดต้องชนะ3ลูก4ลูกขึ้นไปครับส่วนอาร์เซนอลครับทีมเยือนวันนี้เงื่อนไขในการเข้ารอบของพวกเขาครับแค่เสมอ ก็เข้าครับแพ้2ลูกก็เข้าครับชนะไม่ต้องพูดถึงครับยังไงก็ไปครับคู่นี้อาร์เซนอลค่อนข้างจะได้เปรียบพอสมควรเรอัลมาดริดวันนี้เหนื่อยครับเหนื่อยแน่นอนครับต้องโหมบุกต้องเอาเม็ดแรกเอาลูกแรกมาให้ไวที่สุดครับเพื่อกดดันอาร์เซนอลให้ได้ครับถ้าลูกแรกมาไวครับมาในเวลาที่เหมาะสมครับหรือมาก่อนสักครึ่งชั่วโมงของเกมครับเรอัลมาดริดมาสัก1เม็ดนะ รับรองครับเกมเปิดแลกกันเกมไหลแน่นอนครับคู่นี้มีโอกาสที่จะยิงกันเยอะด้วยครับ แต่อาร์เซนอลวันนี้แน่นอนครับพวกเขาจะมารัดกุมแล้วใช้ลูกสวนกลับครับเกม counter attack วันนี้มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของพวกเขาน่าจะไปบิวน่าจะไปทำการบ้านตรงนี้มาครับว่าจะต้องเล่นยังไงครับแล้วอาร์เซนอลครับมีปีกไวๆอย่างมาร์ติเนลลี่และบูกาโยซากาครับที่คอยเล่นงานครับใช้ลูก แทงทะลุช่องใช้ลูกเปิดยาวนะสวนกลับโอ้โหเป็นประโยชน์แน่นอนครับวันนี้ยังไงก็ต้องใช้งาน ปีกสองข้างสองคนนี้แน่นอนครับแต่เรอัลมาดริดพวกเขามักจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆเหลือเกินครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขามักจะ comeback หรือ กลับมาจากความตายได้ครับโกงความตายมาได้หลายๆนัดเพราะพวกเขาครับเป็นราชันครับของถ้วยใบนี้อยู่แล้วครับได้แชมป์เยอะที่สุดในฟุตบอลยุโรปครับไม่มีทีมใดเท่าพวกเขาครับ วันนี้เหตุผลง่ายๆครับเรอัลมาดริดต้องชนะครับสถานเดียวครับจึงจะเข้ารอบผมมองละในบ้านของพวกเขาและตัวผู้เล่นก็ดีด้วยครับไม่ต้องกลัวครับ ผมมองเรอัลมาดริดวันนี้ครับชนะแน่ครับแต่อาจจะชนะแล้วไม่เข้ารอบครับอาจจะมีสักเม็ด2เม็ดนะครับอาร์เซนอลคงไม่เปิดโอกาสให้เรอัลมาดริดถล่มเละ 3-4-0 หรอกครับ คู่นี้มองไปที่ราคาครับครึ่งความลูกของเรอัลมาดริดผมมั่นใจพวกเขาชนะได้ครับแต่ไอเข้ารอบผมไม่รู้ว่าจะชนะ จนจะเข้ารอบหรือเปล่าครับแต่มั่นใจว่าชนะแน่ครับด้วยสถานการณ์แบบนี้ครับมันบีบครับเพราะอาร์เซนอลก็แพ้ได้เหมือนกันครับเม็ด2เม็ดครับพวกเขาไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ครับ มองแล้วเรอัลมาดริดน่าจะมีสักเม็ดครับกับราคาครึ่งควบลูกน่าจะได้รับประทานน่าจะได้กินครับกับราคานี้ครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อเรอัลมาดริดที่ราคาครึ่งควบลูกตัวผมมองว่าในบ้านของมาดริดค่อนข้างจะดูดีน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ครับเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายคู่นี้ก็เป็นคู่เอกคู่บิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ครับเป็นการเจอกันระหว่างอินเตอร์มิลานและบาเยิร์นมิวนิกทั้ง2ทีมต้องบอกว่าเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลลีกของประเทศตัวเองด้วยครับอินเตอร์มิลานครับจ่าฝูงของเกาโชซีเรียอาอิตาลีครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านถล่มกายาลีไป 3-1 ครับในเกาโชส่วน บาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับดอร์ทมุนด์ไป 2-2 ครับในบุนเดสลีกาของเยอรมันครับ คู่นี้เจอกันนัดแรกครับเป็นอินเตอร์มิลานครับที่บุกไปเฉือนชนะบาเยิร์นมิวนิก 2-1 ครับวันนี้กุมความได้เปรียบมาครับราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอบาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนครับเหมือไหนเหมือกันอีกแล้วครับราคาวันนี้ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับ ต้องบอกว่าอินเตอร์มิลานครับเงื่อนไขในการเข้ารอบของพวกเขาวันนี้เสมอได้ เข้ารอบครับชนะไม่ต้องพูดถึงยังไงก็ไปครับแต่ถ้าแพ้1ลูกพวกเขาต้องต่อเวลาครับอินเตอร์มิลานครับคือเงื่อนไขของพวกเขาขอให้ไม่แพ้พวกเขาเข้ารอบเอาง่ายๆครับของอินเตอร์มิลานส่วนบาเยิร์นมิวนิกถ้าอยากเข้ารอบวันนี้ไม่มีอื่นใดต้องชนะสถานเดียวครับไม่ว่าจะกี่เม็ดครับชนะ1เม็ดต่อเวลาครับถ้าชนะ2เม็ดพวกเขา แซงทันทีครับเข้ารอบทันทีครับเนี่ยครับคือเงื่อนไขง่ายๆของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านไม่แพ้ เข้า ทีมเยือน ต้องชนะสถานเดียวครับโอ้โหรูปเกมแน่นอนครับวันนี้ยังไงก็ต้องเป็นบาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนครับที่เปิดหน้า ตามหาเม็ดแรกให้ได้ก่อนครับต้องบอกว่าที่แพ้นัดแรกไปบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาครับจบกันไม่คมเองครับโอกาสมีตั้งเยอะตั้งแยะครับแต่ไม่คมพอครับโดนอินเตอร์มิลานสวนตุงเดียวโอ้โห หงายเลยครับอินเตอร์มิลานเก่งอยู่แล้วครับไอ้เรื่องเล่นตั้งรับและรอสวนกลับเนี่ยของชอบของถนัดของพวกเขาเลยครับวันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นอินเตอร์มิลานเจ้าบ้านครับที่ครองเกมครองบอลครับแต่จะเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับที่ครองบอลเข้าทำครับอย่างที่บอกครับเงื่อนไขของพวกเขาต้องมีเม็ดแรกและก็ชนะให้ได้เท่านั้นนะครับคู่นี้ผมมองนะเอาตามฟอร์มและนัดแรกที่เจอกันผมยังดูไปที่บาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนยังข่มยังขี่เจ้าบ้านอยู่ครับลักษณะการเล่นครับแผนการเล่นนะครับ มันแค่วัดการจบสกอร์เท่านั้นเองคู่นี้มันไม่มีอะไรมากจริงๆครับ แล้วคู่นี้ โอ้โหศูนย์หน้าของทั้งสองทีมครับ ต้องบอกว่าเป็นจอมจบสกอร์ด้วยกันทั้งสองทีมครับลาติโนมาติเนสครับศูนย์หน้าของอินเตอร์มิลานครับก็โอ้โหจบสกอร์ใช้ได้บาเยิร์นมิวนิกครับแฮร์รี่เคนครับโอ้โหแล้วตัวเข้าทำครับตัวแอสซิสต์ตัวจ่ายบอลของทั้งสองทีมก็เนียบเหมือนกันทั้งสองทีมครับ ให้เลือกจริงๆนะ ผมชอบและผมรักไปที่บาเยิร์นนะเพราะพวกผมยังดูว่าพวกเขายังขี่อยู่นิดๆครับไม่เยอะครับแต่ขี่อยู่นิดๆนะครับราคาเปิดมาเสมอแบบนี้ก็โอเคครับไม่ผิดไม่เพี้ยนไม่แปลกใจไม่เอะใจอะไรเลยครับ ผมมองเกมรุกคู่เนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนของคู่นี้เลยครับ ผมซื้อใจไปที่บาเยิร์นมิวนิกแล้วกันครับมองพวกเขาครับเกมรุกค่อนข้างจะหลากหลายครับและตัวสำรองลงมาเปลี่ยนเกมก็ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพครับผมมองวันนี้บาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนไม่แพ้ครับราคาเสมอไหนเสมอกันขอเสมอบาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนครับมองแล้วไม่แพ้ครับ จบลงแล้วครับวันนี้5คู่ของผมครับโอ้โหก็ต้องบอกคล้ายๆกับเมื่อวานครับมีแชมเปี้ยนลีก2คู่ครับแล้ววันนี้มีอีกคู่หนึ่งครับที่เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เป็นบอลใหญ่ครับอีก2ทีมอีก2คู่ครับขออภัยครับอีก2คู่ก็จะเป็นบอลถ้วยของรัสเซียครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยครับวันนี้5ตัว5คู่ของผมมันมีอะไรกันบ้างครับคู่แรกครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเจอกับ FK รอสตอฟคู่นี้ต่อเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเจ้าบ้านครึ่งควบลูกครับคู่ที่2ดินาโมมอสโกเจอกับ ซีเอสเคเอมอสโกคู่นี้รอง ซีเอสเคเอมอสโกทีมเยือนที่ปอปาครับคู่ที่3นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับคริสตัลพาเลซคู่นี้ต่อนิวคาสเซิลเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่4ครับเรอัลมาดริดเจอกับอาร์เซนอลคู่นี้ให้ต่อเรอัลมาดริดเจ้าบ้านครึ่งควบลูกครับคู่ที่5ครับอินเตอร์มิลานเจอกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ครับเหมือไหนเหมือกันเหมือบาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนครับ วันนี้ครับฟุตบอลค่อนข้างน้อยตัว1ดาวไม่มีตัวผมจัดหนักๆตัวเดียวเน้นๆเอาไปเต็งเอาไปวางได้เลยครับนิวคาสเซิลครับต่อครึ่งควบลูกครับผมมองว่าพวกเขายังร้อนแรงต่อเนื่องครับไม่มีเหตุผลอะไรที่จำเป็นต้องไปอยู่คริสตัลพาเลซครับวันนี้น้องนิวใสใสใสกว่าน้ำประปาก็น้องนิวนะครับคู่3ดาวจัดไปนิวคาสเซิลครับต่อครึ่งควบลูกก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสวัสดีครับ